เออเพิ่นอยากมาทะเลพี่น้อง เพิ่นว่าพ่อพาหนูมาทะเลหน่อย ทะเลอีสานครับผม พ่อพาลงไปเก็บหอยหน่อยว่าท่าน คุณพ่อพาหนูมาทะเลหน่อย
แม่ตอนเด็กตอน
พอดี
ป้านานาตอนหนูเด็กๆใช่ไหมป้านานาตอนหนูเด็กๆใช่ไหมหนูมาลอยกระทง
พอ
แล้วหนูเก็บหอยด้วยใช่ไหม ใช่ไหมแม่
นี่ทะเลอีสานครับผมตำบลบึงเกลือ ตาหน่อยมาจาก พูนฟังพูนครับผมฟังพูนบ้านพ่อใหญ่
มีภูเขาด้วย
บ้านพ่อใหญ่
แต่มันไม่ใช่
ผู้พี่น้องถามว่าพ่อใหญ่อายุจักป
ป่าต่างหาก
ี แปะเอ้ยเท่าใดก็แม่
89
89ตาหน่อยคิดว่าเป็นร้อย
89 ปี
89 ปีครับผม โอ้89 ปีก็เนาะ
ซ้ำพ่อใหญ่แบงเลยเนาะ
อายุ จัวคนสิได้89นี่เนาะ
อยากลงเก็บหอยไหม
กะ ไป
พ่อใหญ่แบงกับ89
ครับผม
อยากลงเก็บหอย
เฮากับ เดี๋ยวตอนไหนสิไปธุระมื้อแลงพุ่นละ แค่ว่า เฮ็ดบุญ บ้านเฮาก็เอิ้นหยังก็
อยากเก็บหอย
กินทาน
กินทานแล้วก็สวดอภิธรรม
อยากเก็บหอย
แล้วก็สวดอภิธรรมฝาก
อยากเก็บ
ครับผม
เงินเพิ่นไว้
หอย
ฝากใส่ซองสวด
ฝากใส่ซองเพิ่นไว้แล้วก็
หอย อยากเก็บหอย
ถ้าฝนตกมื้อแลงเฮาก็
บ่ได้มา
บ่ได้มาแหมพี่น้องแต่ว่าเฮา
แต่ว่าเฮาสั่งความไว้แล้ว
ใส่เอาเงินใส่ซองเฮ็ดบุญแล้วก็ ใส่ซองสวดอภิธรรมนำเพิ่น
ครับผม
แต่มื้อแลงถ้าฝนบ่ตกก็สิพากันมา
อยากเก็บหอยแม่อยากเก็บหอย
มันลงไม่ได้เดี๋ยวจระเข้มันงับ
เพิ่นก็บอกอยู่มื้อแลงมาฟังสวดอภิธรรมหน่อยๆว่าซั่นแต่ว่า ตัวไหนเลยว่า ผมฝากไว้ถ้า ผมได้มากกะ ถ้ามันบ่เป็นฟ้าเป็นฝนข้อยวาจั่งซี้ ถ้ามันเป็นฟ้าเป็นฝน ลูกหลานก็บ่ได้มาเด้อเพราะว่า <laughs> มันอยู่นอกทุ่งเนาะ
เพิ่นก็เข้าใจอยู่ดอก
เพิ่นก็เข้าใจเพราะว่า
แต่ว่ามื้อส่งสการมื้อไปป่าพุ่นละ
มื้อวันพุธเอ้ยวัน
วันจันทร์ตาหน่อยจั่งสิได้มาแต่ว่า
จันทร์ วันจันทร์ตอนไหนต้อง ครับผมก็ได้หยุดอีก
เพชรก็สิบ่ได้มาดอกเพชรเพราะว่าเพชรสิท่ารับในนี่
แพะ แพะบ่ได้มา คอยเสียวรถหยังมาขี่นำ
ซาเล้งอันนี้
โอ้ซาเล้งก็ได้เนาะ ถอดนั่นออกเนาะรถมีตั้งสองคันเนาะ
เจ้าก็ขี่ซาเล้งไป
เออ <laughs> แม่นเจ้าเพราะว่าเจ้าไปรับลูกมันอันตราย
โอ้ย สิไปรับลูก
นี่ครับผม
ทำกระทง
เดี๋ยววันลอยกระทงเดี๋ยวพามาลอย
พ่อใหญ่ 89 ปี
เก่าผู้เฒ่า
ครับ ผู้เฒ่า โรคชรานั่นแหละครับผม เสียงยัง โอ้ยตีนึกว่าเสียงโตดเสียงรองเท้าซะบ่ ไปเดี๋ยวตาหน่อยไปเอาปลาก่อน เพิ่นอยาก
ไปเอาปลา
เพิ่นอยากมา
นั่นเห็นไหมน่ะหมา
เพิ่นอยากมาเล่น เพราะว่าเพิ่นเคยมาเล่นแหมพี่น้อง
พาหนูไปทะเลหน่อยซั่น
ถ้าผ่านมาทางนี้ยามใดเพิ่น ถ้าผ่านมาทางนี้ยามใดเพิ่นสิบอกเด้ พาหนูไปทะเลหน่อย เพราะว่าแม่เพิ่นตั๋วว่าหม่องนี้คือทะเลนะ ที่จริงเด็กน้อยเพิ่นเห็นน้ำ เบื้องน้ำกว้างๆ นี่ เพิ่นก็สิคิดว่าเป็นทะเลแหม เพิ่นก็สิคิดเป็นว่าเป็นทะเล นั่นเห็นบ่ เห็นบ่ ว่าย <laughs> ว่ายอยากลงไป ไม่ มันอันตรายนะลูก ฮะ ขี่อ่อน เดี๋ยวหงายหลังตกลงไปนะ เดี๋ยวได้ไปหาหมอโจ้อีกนะ ไปไหน ไปจับน้ำทะเลเหรอ หุย หุย
นั่นเห็นไหมน่ะ หมาจิ้งจอก
หมามันเฝ้าเรือลูก มันไม่ให้เจ้าของลงไป หมามันเฝ้าเรือ ไปเร็วๆ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ